สวัสดีเจ้า ป้าดาวพามาชมหลังบ้านทำแล้วเนาะ มาดูต้นใบเงินใบทองเนาะ นี่เหรอ มีสองพันเจ้า แล้วก็มีต้นใบสตางค์ด้วยเนาะ มีต้นสะอมเจ้า แตกกิ่งละ ป้าดาวจะพามาอันดูต้นบะคูดเจ้า ป้าดาวซ้ำต้นบะคูดไว้เนาะ มาดูกันว่าป้าดาว ป้าดาวปักซ้ำไว้เมื่อเดือนสามมีนาเจ้า มาดูกันว่ามันจะออกรากก่อนเนาะ กิ่งน้อย ซ้ำโดย โดย โดยยอด ยอดมะกรูดเจ้า ซ้ำใส่ก๊อกอันยางไว้เนาะ ซ้ำไว้เมื่อเดือนสามถูกละ เดือนสามมีนา ตอนนี้เดือนหก จะมาแกะดูว่ามันออกรากหรือยัง ก็เลยถ่ายต้นใบเงินใบทองให้ดูเนาะ ซื้อมาเจ้า แป้งนั้นเนี่ย หม้อไหนก็ซื้อมาได้สองปีแล้วเจ้า ตอนนั้นมันน้อยอยู่เนาะ ยังได้เปลี่ยนก๊อกกระถางมันเถอะกำเดียวเรามาดูอันต้นใบเงินอัน ดูต้นใบเงินใบทองแล้ว กำเดียวมาดูอันต้นบะคูดเนาะว่ามันจะออกรากก่อนนะ กำเดียวป้าดาวจะแกะให้ดูเนาะ แล้วก็มาดูป้าดาวแกะหน่อไม้ตัวเนาะ มีหน่อไม้ตัวเจ้า ป้าดาวอันซ้ำใบบักคูดไว้เจ้า ต้นบักคูดกิ่งบักคูดเนาะ น้อยเดียว ป้าดาวซ้ำไว้เมื่อเดือนสามเนาะ เดือนมีนา ดูว่ามันจะมีรากก่อนเนาะ ตัดมาจากต้นแม่ที่ป้าดาวเฮือวันก่อนนะเจ้า จะดูว่ามันจะมีรากก่อน บ่เคยรดน้ำเลยนะ ตั้งแต่เดือนสามนะ โอ้ หันก็ออกรากเยอะเลย ตอนที่อันตัดออกมาน่ะเจ้า มันบ่มีใบ มีแต่ใบเดียวเลย มันมีแต่กิ่งล้วนๆเลยเนี่ย ก้านน้อยๆแต่ไม่จิ้มฟันนี่นะ นี่ละออกรากเยอะเลย สามเดือนเจ้า ตอนนี้เดือนหกเนาะ หากรากออกมางามงามหมดนี่แล้ว เตรียมก๊อกไว้เรียบร้อยแล้วเจ้า ดินนี่ซื้อมาเนาะ เห็นกิ่งมันแบบ บะไข่ออกใบแล้วก็มันเหี่ยวอย่างนั้นก็เลยตัดสินใจตัดอีกอะ ตัดผลออกมาเนาะแล้วเอามาซ้ำในก๊อก ซ้ำหน้าหนาวซ้ำนั่นน่ะเดือนสามนั่นน่ะ โอ้ยยังมีอีกหลายกิ่ง เดี๋ยวก็ก่อยซ้ำออกมาเนาะ ตัดทีละกิ่งละกิ่ง ดินนี่สะอาดเจ้าป้าดาวซื้อมาเลยซื้อมาถุงหนึ่งสิบกิโล มันเป็นดินเพาะโดยเฉพาะนะเปิดผสมทรายผสมอะไรอย่างออกมาเอ๊ะกะ อันนี้คือผ้าเจ้า ก็จะมีตีรองนี่ เอาใส่นี่อีกอะเอาใส่นี่แล้วก็เวลาเขาอันเอาน้ำก็ใส่น้ำมันก็จะข้างอยู่นี่ ผ้านี่ก็จะดูดน้ำขึ้นไป นี่นะ ต้นมะขูดประสอบน้ำนะเจ้า ถ้าจะลดก็ลดเพียงน้อยเดียว อุ้ยได้แล้วค่ะ ได้อีกหนึ่งต้นแล้ว ผักชีฝรั่ง ดูว่าเนาะเดี๋ยวรอรอดูแหมเนาะว่าเก้าบะคูดเก้าที่มันจะพัฒนาไปใหญ่ขนาดไหนนะ ตอนนี้ยังแตะยังบ่ได้แต่เนาะกำลังเปลี่ยนกระถางน้อยมันเนาะ คอยติดตามต่อไปเจ้า หวัดดีเจ้าป้าดาวจะปามาแกะหนอเนาะ เอามาถึงบ้านแล้วเจ้าหนอเจ้า กองอยู่หลังบ้านเนี่ยก็ได้จะแกะก่อน เอาโทรศัพท์ไปตำไหนดีนี่ จะแกะหนอ เยอะขนาดเลยนะเนี่ยเออ เนี่ยเอามีดเอากระมังมานี่แล้วเจ้า เอาเดี๋ยวกันเนอะ แกะหนอแกะหนอ แป้งหน่อไม้ส้มเนาะ เอาต้มกับน้ำพริกด้วย เอาละเจ้าแกะหนอละ ป้าดาวเอาโทรศัพท์ไปก้างอัน กติอัน ห้ามเนี่ยเจ้า มันไม่มีไผทำฮื้อเนาะไผกำฮื้อ กำเดียวก็แล้วเจ้าป้าดาวแก้น้อยนะ นี่ ไม่ถึงนาทีเลยค่ะ แกก็หลวดฮอเลยเนี่ย ก็เดี๋ยวไปอันไปคันเอาอันบังมันในบ้านนี่จ้ะ เท้าคันบังมันตัวมันมันก็จะจ้าเนาะ ง่ายเจ้าแกะหน่อ แกะแล้วก็ใส่ถุงเลย มาแกะเป็นหางเป็นหางได้เสร็จแล้วเจ้า ถ้าคนจ้างแกะต้องแกะแบบนี้เจ้าแกะหน่อ แกะหลวดเอาเปลือกมันใส่ถุงเลย ปิดการหลายรอบ มาเจ้ามาจดกันแกะเจ้า กำเดียวก็ไปบังเอาอัน คอแก่มันออกในบ้านมันเจ้า แกะเปลือกมันออกก่อน อืม หันแล้วเนาะป้าดาวแกะหนอในป้าดาวขอเวลาแป๊บหนึ่งแกะหนอ แกะเรียบร้อยแล้วเจ้าหน่อไม้เนาะ หน่อที่ทายให้ดูตีอันหลังบ้านเจ้าตอนที่จะกำลังจะแกะเนี่ย กำเดียวก็เนอะ คงจะเอาซับส้มไว้แกงเนาะ แล้วก็จะอันผ่านผ่านหนาๆน้อยหนึ่งเก็บใส่ตู้เย็นไว้อีกกันเนาะ เอาไว้แกงมะนาวอีกอะแต่ต้องเอาแจ่น้ำไว้สักคืนก่อนเจ้า คือมันอิ่มน้ำคืนนี้ก็เอามาหวดใส่ซ่าตาหางไว้เนาะ ถ้าน้ำมัน ยัดดีแล้วเราก็เก็บไปใส่ถุง ห่อเป็นแบนๆเจ้า เอาเอาใส่ตู้เย็นมันจะได้ใส่ง่าย เอาไว้แกงอันมะนาวอีกอะ ถ้าเอาแจ่น้ำอิ่มๆสักคืนหนึ่งนะหนอมันจะขาวเจ้า มันบ่ดำ ก็เหมือนคล้ายๆผลทำนอครัวปะเจ้า แต่ป้าดาวบ่บ่ใส่บ่นุกบ่ใส่เกลือนะ แล้วเหลือน่าก็จะเอาซับส้ม เดี๋ยว วันหลังเขาแกงหน่อส้มนะเจ้าหน่อนี่แหละจะเอาแกงหน่อส้มเจ้า เอาแป้งนอนไม่ส้มเนาะ